ช้างลงอ่างพี่น้อง
Ducks go out.
เบิ้ง เป็ดรับบ่ได้เป็ดตกลงมาตายขอรอพี่น้อง สวัสดีค่ะทุกคน ทักทายจากเมืองฟินแลนด์กับพี่พา Channel คือเก่าเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้อากาศบ่ค่อยดีจ้ะพี่น้องมันเป็นเย็นๆหนาวๆจ้ะพี่น้องมันเหมือนมีฝนแน่น่ะจ้ะมันกับ อากาศมันเย็นๆเนาะแฟนพาเพิ่นก็เลยบอกว่าเดี๋ยวมื้อนี้ก็สิไปพาไปลงอ่างเนาะจ้ะเนาะตอนนี้อ่างก็ร้อนแล้วเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวเราไปลงอ่างกันเลยจ้ะ มันเป็นอ่างน้ำอุ่นเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะเวลาอากาศเย็นๆแหน่จังซี่เนาะจ้ะเขาก็สิคนฟินแลนด์เขาก็สินิยมลงอ่างกันเนาะจ้ะพี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันจ้ะพี่น้องว่า อุณหภูมิตอนนี้มันเท่าใดแล้วเนาะจ้ะ นี่มันเป็นตัววัดอุณหภูมิเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เท่าใดนี่38จ้ะพี่น้อง กล่องผ้ามันก็บ่ค่อยโฟกัสดิจ้ะพี่น้อง นี่38จ้ะพี่น้องโอเคอยู่จ้ะ ผ้าก็ได้ ถั่วมากินเนาะจ้ะกับ มันฝรั่งเนาะจ้ะเนาะ แฟนพาเพิ่นได้อีหยัง โคคาโคลา you have Coca Cola โอเคเพิ่นก็ได้โคคาโคลามาให้เนาะอันนั้นกระติกน้ำเอามาจากเมืองไทยเลยจ้ะตอนที่
Coca-Cola. From Buriram.
ปีที่แล้ว <laughs> ความบุรีรัมย์แฟนพาวะ ปีที่แล้วนั่น last year เนาะลักกัด we go สงกรานต์ไปเที่ยวสงกรานต์กันพี่น้องนี่จ้ะอยู่อันบ้านเฮาเนาะบุรีรัมย์นะจ้ะ เขาก็ขายเขามีงานอยู่บุรีรัมย์บ่แม่นปี ที่แล้วแหละเพราะว่าปีนี้มันบ่มีงานสงกรานต์เนาะจ้ะเนาะ แฟนพาเพิ่นก็ว่ามา เพิ่นซื้อเสร็จปึ๊บอันเพิ่นว่าอันกระติกน้ำน่ารักดีเพิ่นว่า เลยซื้อคนละอันจ้ะซื้อคนละอันพาก็เลยบอกเพิ่นว่าหิ้วมาอันไว้เมืองฟินแลนด์นำแหน่เพิ่นว่าพาบอกเพิ่นจังซี่เนาะจ้ะ เพิ่นก็เลยซื้อมา เพิ่นก็เลยหิ้วมาให้จ้ะพี่น้อง ได้มาสองสีสีนี้กับสีแดงจ้ะพี่น้องสวยดีจ้ะ38 ละกาสไอลูก น่ะ
Yeah.
เปียก still have มองนี่มันเป็นอันนั้นเด้อจ้ะพี่น้อง เนี่ยมันเป็นเขาดังไฟนะจ๊ะเนาะให้มันอุ่นนะจ๊ะนั่น แฟนพาเพิ่นก็ เอาฟืนมาดังแล้วก็อันมันต้องเติมไว้ตลอดเด้อจ้ะพี่น้องมันต้องเติมไว้ตลอดเพราะว่าถ้าบ่เติมน้ำนั่นมันก็สิบ่อุ่นเนาะจ้ะเนาะมันก็สิหนาวนี่ตอนนี้น้ำอุ่นแล้วกำลังได้ที่เลยจ้ะพี่น้องโอเคจ้ะเดี๋ยวพาสิลงอ่างนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวให้แฟนพาลงไปก่อนเฮ้ย ช้างลงอ่างพี่น้อง
Ducks go out.
เบิ้ง เป็ดรับบ่ได้เป็ดตกลงมาตายขอรอพี่น้อง อ้าว รีแลกซ์กันจ้ะพี่น้อง ว้าย โอ้ย feel good ฮ้อนอีกนิดนึงจ้ะพี่น้อง โอเคมากเลย รีแลกซ์ผ่อนคลายจ้ะพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศเด้อจ้ะพี่น้อง ตอนนี้เวลา 1 ทุ่มนะจ้ะพี่น้อง 1 ทุ่ม 5 นาทีแล้วจ้ะพี่น้อง เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง 1 ทุ่มนะจ๊ะ 1 ทุ่ม 5 นาทีนะจ๊ะ อัปเดตเรื่องไปโรงเรียนจ้ะพี่น้อง พอดีพาสิต้องไปโรงเรียนเร็วๆ นี้เนาะจ้ะเนาะ แฟนพาเพิ่นก็เลยบอกพาว่า ให้พาน่ะ ขับรถบ่อยๆ เนาะพี่น้อง ให้พาขับรถบ่อยๆ เพิ่นว่า พอเวลาพาสิขับรถออกไปข้างนอกอะ ย้านแต่อัน พาขับรถผิดทางจั่งซี้แหม ย้านแต่ขับรถบ่ถูกจั่งซี้แหม พาก็เลยบ่อยากไป กินถั่วกันพี่น้อง แฟนพาเพิ่นซื้อถั่วเฮเลเน่เนาะ 1 กิโล 4 ยูโร 99 เขากินเม็ดมันเด้อพี่น้อง เขากินเม็ดมันจ้ะเนี่ย เห็นบ่ มันเป็นคล้ายๆ ถั่วลันเตาบ้านเฮาเนาะ
Kiitos.
เขาเลยคือว่า แฟนพาเพิ่นซื้อ 1 กิโลเนาะ 4 ยูโร 99 เซนต์เนาะพี่น้อง มันประมาณ 100 กว่าบาทนี่แหละ 170 180 จ้ะ เขากินเม็ดมันเนาะ อันบ้านเฮาก็เหมือนที่พาเคยบอก บ้านเฮาสิเอาแต่หน่วยอ่อนมันแล้วก็ไปผัดใส่หมู ผัดน้ำมันหอยอิหยังประมาณนี้เนาะจ้ะ ผัดผักจั่งซี้เนาะ แต่บ้านนี้เขากินเม็ดมันแบบนี้จ้ะพี่น้อง เห็นบ่ เขาบ่ได้กินฝักมันคือบ้านเฮาเด้ เขากินเม็ดมันพี่น้อง แซ่บคือเก่า มื้อวานพาไปกินอยู่บ้านปู่ แซ่บแซ่บจ้ะพี่น้อง แต่อยู่นี่บ่ปานใด สู้บ้านปู่บ่ได้ บ้านปู่หวานกว่า What boat? อ๋อ ตอนนี้น้ำฮ้อนเอ้าเฮ้ยตอนนี้น้ำฮ้อนเกือบ40แล้วพี่น้อง Look at
It's very cold.
<laughs>
No problem.
Not now broken. Yes.